มื้อนี้ก็สิมา อั่น โอบหมี่ อั่น ย้อมหมี่โอบสู่เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก่อนเราสิ อั่น โอบเราก็ดังเราก็มาย้อมหมี่แล้วแล้วเราย้อมหมี่แล้วแล้วมา เราที่แรกเราก็ย้อมเป็นสีขาวเราเอาสีขาวมัดสีขาวมัดแล้วแล้วเราก็ มัดแล้วแล้วเราก็มาย้อมสีเหลืองพี่น้องย้อมย้อมสีเหลืองแล้วแล้วเราสิโอบบัดนี้เราก็ เราก็มาโอบสีเหลืองไว้พี่น้องโอบสีเหลืองไว้แล้วเราก็มาแช่น้ำอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเราลงแต่ละขั้นตอนนี้เราต้องไปแช่น้ำก่อนพี่น้องก่อนเราสิย้อมแต่ละขั้นตอนแต่ละรอบแต่ละสีเราต้องไป เราก็ต้องไปแช่น้ำซะก่อนพี่น้องบ่แม่นว่า มัดแล้วแล้วสิมาย้อมเลยพี่น้องมันสิเข้าข้อเราต้องไป อั่นแช่น้ำให้มันอิ่มตัวซะก่อนแล้วบัดเราก็ เอามาผึ่งให้มันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราเอามาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาสีเอาหม้อมาค้างให้มันเดือดเอาสีมาลงเราสิลงสีใดเราก็ลงพี่น้องมื้อนี้ยายรัตน์มัดหมี่ย้อมสีเหลืองแล้วแล้วก็สิมาย้อมสีแดงพี่น้อง เอาสีแดงลงแล้วแล้วพี่น้อง ยายรัตน์มัดหมี่ก็เอาไปแช่น้ำแล้วเดะพี่น้องแช่น้ำแล้วแล้วเลยเอามาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ พอน้ำฟดฟดเดือดเดือดแล้วแล้ว ยายรัตน์มัดหมี่ก็สิเอามาลงล่ะพี่น้องเราก็หมั่นเฮ็ดไฟให้มันฟดล่ะพี่น้อง พอน้ำฟดฟดเดือดเดือดแล้วเราก็จั่งค่อย อั่น เอาหมี่มาลงจั่งซี้นะพี่น้อง เราต้องให้น้ำเดือดเดือดเด้อพี่น้องเด้อเราค่อยเอาหมี่ลงพี่น้อง ให้น้ำเดือดเดือดฟดฟด คักคักก่อนจั่งซี้แหมพี่น้อง เราจั่งค่อยเอาหมี่มาลงมันจั่งค่อยบ่เข้าข้อมันจั่งค่อย มันจุไฟเข้าพี่น้อง กะว่าไฟลุกไฟหยังหม้อฟดแล้วเราก็ หม้อฟดฟดแล้วเราก็ ไปเอาหมี่มาลงพี่น้อง เราก็จับหม้องกลางกลางมันนี่ล่ะพี่น้อง เราก็สั่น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  สั่นให้มันแตกให้ให้หัวมันแตกออกจากกันพี่น้องบ่ให้มันติดกันเวลาไปย้อมมันจั่งค่อยบ่ด่างซี้แหมพี่น้องคันมันคันมันบ่ออกจากกันมันก็สิด่างไปจั่งซั้นแหมพี่น้อง เราก็สั่นสั่นสั่นเอาทางหัว เอาทางหัวกับทางตีนมัน ทบใส่กันแต่ละพี่น้อง เราก็จับช่วงหม้องอั่น จับช่วงหม้องกลางกลางมันนี่ล่ะพี่น้อง เราก็จับช่วงหม้องกลางมันเราก็สั่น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  เวลาเราสิเอาลงเราก็เอาจุ่มลงทางหัวก่อนพี่น้อง หม้อฟดฟดเราก็จุ่ม เราก็ทางหัวทางตีนลงก่อนพี่น้อง เราก็จุ่มขึ้นจุ่มลงจุ่มขึ้นลงจักสองสามเที่ยแล้วเราก็จั่งค่อยถิ้มบึบลงไป ทั้งหมดพี่น้อง บัดนี้เราก็เอาไม้ เขี่ยเขี่ยลงพี่น้อง โอบหมี่พี่น้อง ย้อมขาวแล้วก็มาย้อมเหลืองย้อมเหลืองแล้วก็มาโอบเอา หม้องใดมาเราอยากให้มันเป็นสีเหลืองเราก็โอบไว้โอบไว้แล้วเราก็ ไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วเราก็มา ผึ่งให้มันสะเด็ดผึ่งมันสะเด็ดน้ำแล้วแล้วเราก็ มาย้อมสีแดงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ย้อมแดงแล้วแล้วบัดนี้เราก็สิ อั่น อยาก โอบเอาแดงไว้พี่น้องบัด เราอยากได้หลายสีเราก็อยากได้หลายสีเราก็ย้อมหลายเที่ยพี่น้อง อย่างน้อยอยากได้น้อยเที่ยเราก็โอบเที่ยเดียวแล้วเราก็ไปลงสีแล้วเราก็เอาส่ำนี้ก็เลยก็ได้พี่น้องคันเราอยากให้มันเป็นพื้นสีแดงเราก็เอาส่ำนี้แล้วแล้วเลยพี่น้อง อันนี้ยายรัตน์มันมีย้อมสีแดงแล้วแล้วยายรัตน์มันมีก็สิโอบเอาสีแดง โอบเอาสีแดงแล้วแล้วบัดนี้ก็ ก็ไปลงสีพื้นพี่น้อง หม้องใดเราอยากให้มันเป็นสีเขียวเราก็โอบสีเหลืองไว้อีกสองหม้องพี่น้อง แล้วเราก็ไป ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ไปแก้หม้องสีเหลืองออกให้มันเป็นสีเหลืองหม้องใดเราสิให้มันเป็นสีเขียว หม้องใดสิเป็นสีเหลืองเราก็บ่แก้ออกมันก็เป็น จ่งไว้มัดไว้หั้นโอบไว้หั้นพี่น้องหม้องใดสิอยากเป็นสีเขียวเราก็ไปแก้ออก พอเราแก้ฟางออกมันก็สิเป็นสีเหลืองจั่งซี้พี่น้องแล้วเราก็ไปเอาสีฟ้าลงมันก็กลายเป็นสีเขียว คันผู้ใดเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิ เข้าใจง่ายอยู่ดอกพี่น้องเว้าจั่งใดเพิ่นก็เข้าใจพี่น้องผู้บ่เข้าใจเว้าแล้วก็เข้าใจยากเดะพี่น้องก็ต้องศึกษาไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ยายรัตน์มัดหมี่ก็สิ ย้อมแดงแล้วแล้วก็สิ ย้อมสีแดงแล้วแล้วก็สิไปโอบแดงไว้โอบแดงไว้แล้วก็สิไป แก้สีฟางออกหม้องให้มันจ่งไว้เป็นสีเขียวจั่งซี้นะพี่น้อง ก็สิไปเอาสีฟ้าลงมันก็สิกลายเป็นสี สีเขียวมันก็สิมีสีเขียวสีแดง สีเขียวสีแดงสีเหลืองสีพื้นจั่งซี้แหมพี่น้อง คันเราได้โอบหม้องขาวขาวไว้หม้องใดอยากให้มันเป็นสีฟ้าเราก็ไปแก้ออกเราลงสีฟ้าก็สิได้เทิงสีเขียวได้เทิงสีฟ้าจั่งซี้แหมพี่น้อง เราก็หมั่น เคี่ยหมั่นคนล่ะพี่น้องเราเอาลงเราคนคนแล้วเราก็ปล่อยให้มันฟดจักหน่อยพี่น้อง มันฟดจักหน่อยแล้วเราก็ไปปิ้นลงพี่น้องปิ้นจักสองเที่ยสามเที่ยกะว่าสีมันกินดีแล้วสีใสแล้วเราก็เอาขึ้นมาล้าง ล้างให้น้ำสะอาดจักสองเที่ยสามเที่ยแล้วเราก็ไปตากให้มันแห้งแล้วก็แล้วจั่งซี้แหมพี่น้อง